อ๋อเอ็มตากล้องพี่เอ็มตากล้อง อะไรนะ เอลดีกว่าหางเครื่องอีกไม่เชื่อดนตรีมา ท่าทางเก็บกดมานาน เก็บกดมานาน
ผมบอกเลยว่าธรรมดามากไอเอ็มมึงอะธรรมดา นี่มึงดูจานบังกูนี่ จานบัง เฮ้ยอาจารย์บังเพื่อชาวคณะขอนิดนึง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 นี่ไรอันมาดูแล้ว
นี่
ดูเลย
จานบังเอาไหม จานกบเขายังเอาเลยนะจานกบกบคีย์บอร์ด
จานบังไม่เท่าไหร่ดูมือ percussion อ่ะเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอน อันนี้ขอฝากตัวใหม่ มือกีตาร์เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเลย พอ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 
แม่ร่อนไม่เกรงใจเขาเลย
หน้าโหดแต่โหมดคิตตี้ฮาริ
ร่อนไม่เกรงใจเขาเลย พี่ใหญ่มากเขาบอกผมไม่สบายไม่เกี่ยว
อันนี้ ผมถนัดท่าล่าง
ยังไง
ไอ้แจ็ค มึงเกรงใจไรอันมึงที่เฮ้ยถ้าเกิดมึงตีขนาดนี้แล้วถ้าเกิดไรอันเขาเต้นต่อจะเต้นไหวไหมล่ะเฮ้ย
เหนื่อยมาก
ไม่มีใครทำอะไรเขาได้จริง
ต้อง ต้องขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะครับทำให้รู้ว่าอายุหกสิบบวกก็ยังหลังไม่ดังตึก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 
เพราะฉะนั้นแล้ว
เดี๋ยวกลับไปยอกแน่ๆเราดูทรงแล้ว
ผมว่าตอนนี้ต้องกินยาก่อนนอนนะประมาณสี่เม็ด
ยาอะไรครับ
ยาแก้ยอกนะครับมันเริ่มจากแก้ยอกน้อย
ยายอกน้อย
แก้ยอกพอสมควร
ยอกพอสมควร
แก้ยอกอีกนิด
อีกนิดนึง
และแก้ยอกยอก
แค่ยอกยอก
สี่เม็ด
สี่เม็ด
หลับยันเช้า
หลับยันเช้า
ตื่นขึ้นมากว่าจะเดินได้เที่ยงกว่า
โอ้
ขาเปรี้ย
ขาเปรี้ยไม่น่าไม่น่าทยาหลังยอก
ความจริงนะความจริงแล้วครอบครัวไรอันเนี่ยน่ารักมากเลยพ่อยังพัดอยู่เลยนะครับ
ครับผม นะฮะ
พ่อพ่อก็ชื่อพ่อต่าย
เข้าตายครับ
แม่อัง
แม่อ่างครับ
แล้วทำไมหนูชื่อไรอันล่ะลูก
คือ
อ่า
เอาเรื่องจริงฮะ
เอาเอาแบบเอาจริงบ้างเล่นๆบ้าง
จริงมั่งเล่นมั่งนะ
อ่า
คือ
เออ ไม่ต้องไอ้หนูไม่ต้องตอบลูกเพราะบางทีหนูก็อึดอัดใจพี่รู้
มันเออมัน
น้องชายชื่ออะไรนะน้องชายชื่อ
มันไม่เข้าใครไม่ออก น้องชายชื่อแพทริก
แพทริกไลอันกับแพทริกความจริงแล้วผมก็มีชื่อฝรั่งนะ
ครับ ชื่ออะไรครับ
โรมาติว
โรมาติว
ใช่
โอ้ขอบคุณครับ ชื่อโรมาติว
ใช่
แปลกๆมันต้องไปดูที่โคลิเซียมต้องไปดูที่อควาเรียม
สามวันยังไม่ถ่ายเลย
ทำไมไม่ถ่ายเลย
โรมาติวอยากแก้ท้องผูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สำหรับพี่น้องที่อยู่รอบๆครับเราก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็คุยกันไปร้องเพลงให้ฟังกันไป
นะฮะ ครับผม ร้อนกันนะขอทิชชู่อีกที
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ทิชชู่ธรรมดาครับเป็นทิชชู่จาก Workpoint
ทิชชู่ซื้อซื้อเซเว่นเนี่ยสิ
ไม่ต้องพูด
อ๋อ
นี่
ฮะพี่เอ็มบอกอยากเห็นน้องโบเต้น
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
อืม
ช่วงนี้ปลีกวิเวกเยอะ จ๋า
ทำเหมือนจะไปธุดงค์
ขอบพระคุณ
ปีก
ขอบคุณครับ โอเค ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับมาต่อกันฮะ
ครับ
ใครเต้นขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รอไปอีกหลายวันเชียว
สะสมแต้มบุญไปก่อน ขยับขยับขยับเข้ามา กระแซะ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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามา กระแซะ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 เข้ามา หากว่าคุณรักต่างคนใจคอแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอตีใจเข้ามาดิ เข้ามาสิถ้าจะมีรักสาวต้องเข้าไว้ จะพอใจถ้าจะให้ไว้ค่อยค่อยจุมรักทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบกันมันเอาใจจะไปไหนดูไหนไม่จำเป็นขยับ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 เข้ามา กระแซะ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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามา กระแซะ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 เข้ามา มาจนหน้าหล่นหุ่นกระติกแจ๋วเชื่องดังแมวนอนในกุฏิให้คนมือแบกขูดมะพร้าวดิบบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันมองตัวรักเขาเขาก็มองมาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังตาสั่นเกิดมาเป็นชายหาตัวอายมันอีกกี่วันจะได้กันให้แน่ให้เยอะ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 เข้ามา จะแซ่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 เข้ามา ให้เยอะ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 เข้ามา จะแซ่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 เข้ามา ขอบคุณครับ มาต่อกันเลยจ้ะ